อ้าวมามามาเจริญพรตอนเช้า ทุกท่านนะ <coughs> มันมีบทสวดมนต์บทหนึ่งนะที่พระอาจารย์ชอบ เชื่อว่าบทอุทานคาถานะพุทธอุทานคาถานะ <coughs> บทพุทธอุทานคาถาเนี่ยเป็นบทที่ พระพุทธเจ้าทรงอุทาน หรือว่าอุทานขึ้น อุทานขึ้นมา ในวันที่พระองค์ตรัสรู้นั่นเอง เนื้อหาก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวมาดูกัน ยะทาหเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพรัมมนัสสะ ยะทาหเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพรัมมนัสสะ เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ อาทัสสะกังคาวะปะยันติสภา เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป ยะโตปชานาติสเหตุธัมมัง เพราะรู้แจ้งชัดว่า ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ยะถาหเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพรัมมนัสสะ เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ อาทัสสะกังขาวะปะยันติสัพพา เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป ยะโตขยังปัจจยานังอเวที เพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย ยะถาหเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพรัมมนัสสะ เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ วิทูปยังติฏฐติมาลเสนัง พราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมาร และเสนามาร ดำรงอยู่ได้ สูโลวะโอภาสยมันตลิกขันติ ดุจอาทิตย์กำจัดความมืดส่องสว่างอยู่ฉันนั้น นะ อันนี้เรามามาดูกัน ทำไมพระอาจารย์ถึงชอบบทนี้เพราะว่า ในบทที่พระองค์ทรงตรัสว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป พอรู้แจ้งชัดว่าธรรมทั้งหลายนั้นเกิดแต่เหตุ และธรรมทั้งหลายนั้นย่อมดับสิ้นไปเพราะเพราะเหตุปัจจัยนั้นดับสิ้นไปเหมือนกัน ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจ คำว่า ผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ คำว่าผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่เนี่ย คำว่าเพียรเพ่งเนี่ยนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าการ คือว่าคำว่าเพ่งเนี่ยมันหมายถึงการเข้าฌานนะ ฌานฌานคำว่าเพ่งเพ่งเพ่งเนี่ย แต่ฌานของพราหมณ์เนี่ยคือ คือต้องเข้าใจตรงนี้ว่าคำว่าพราหมณ์ตรงนี้นะคำว่าพราหมณ์พราหมณ์ในความหมายที่ พระเจ้าทรงทรงทรงตรัสเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้หมายถึงวรรณพราหมณ์นะ ไม่ได้หมายถึงวรรณพราหมณ์แต่หมายถึง ผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐหมายถึงว่า ผู้ที่มีจิตใจอันประเสริฐผู้ที่มีความประพฤติอันดีงาม นะ คือคือพราหมณ์เนี่ยเขาบัญญัติ บัญญัติศัพท์คำว่าพราหมณ์ศัพท์วรรณพราหมณ์ขึ้นมาเพราะเขาถือว่าเขาเป็นผู้ประเสริฐ เขาเป็นผู้ประเสริฐเขาเป็นผู้มีจิตใจที่ดีงามเขาเป็นผู้ติดต่อกับพระเจ้าเขาเป็นอะไรอีกหลายๆอย่างนะ ที่ดีกว่าชาวบ้านทั่วไป ปัญหาก็คือ ตอนหลังมาเนี่ยเขาไปยึดมั่นถือมั่นกับความเป็นวรรณพราหมณ์แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้เป็นผู้ประเสริฐอย่างแท้จริงอย่างที่ บทเริ่มต้นแห่งการ การสร้างคำนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงพยายามจะดึงกลับไปให้เข้าใจว่า คำว่าพราหมณ์ที่แท้จริงหมายถึงผู้ประเสริฐที่มีจิตใจงดงาม ผู้มีศีลาจารวัตรผู้มี ความประเสริฐในข้อวัดปฏิบัติและก็จิตใจที่พ้นทุกข์นะ ความหมายของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ในบทสวดนี้ยังบอกว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ พราหมณ์ตรงนี้จึงไม่ได้หมายถึงวรรณพราหมณ์ จึงไม่ได้หมายถึงนักบวชพราหมณ์ แต่หมายถึงผู้กำลัง ผู้ประเสริฐหมายถึงว่าเหมือนเหมือนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นการมีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ อันเนี้ยมันน่าสนใจ คำว่าสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่เนี่ยจึงหมายถึงว่าภาวะแห่งการที่ พระอาจารย์ใช้คำว่าแล้วแลอยู่แล้วแลอยู่จำได้ไหม ที่เราพูดกันอยู่เรื่อยๆว่าแล้วแลอยู่แล้วแลอยู่ที่อยู่ใน อานาปานสติสูตรหรือว่าใน ในสติปัฏฐานสูตรก็ตามเนี่ยจะมีคำว่าแล้วแลอยู่แล้วแลอยู่อยู่ตลอดเวลานะฮะ คำว่าแล้วแลอยู่หรือว่าเพียรเพ่งอยู่เนี่ย จึงหมายถึงภาวะแห่งการที่เรามีสติตั้งมั่น ที่จะเป็นผู้สังเกตการณ์นั่นเอง นะ ปัญหาที่ผู้ปฏิบัติเรา เราทำกันมา จะว่ามันผิดก็ มันก็ไม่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  ไม่เชิงนะแต่ว่ามันไม่ตรงมากกว่า ก็คือการที่เราไปเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ความที่เราไปเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เรียกว่าการเข้าฌานสมาบัติเนี่ย มันจึงทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่ ทำให้เกิดสิ่งหนึ่งก็คือ มันไปติดอยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์หนึ่งเออนะเออ ปรับมุมนิดนึงแสงมัน ทำให้มืดๆนะ <laughs> โอเค การไปเพ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยมัน มันทำให้ไม่เห็นทั่วนะมันไม่เห็นทั่วทั่ว แล้วมันก็จะไปติดอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลา นั่นคือลักษณะของการทำฌานแบบ แบบพราหมณ์แบบฤาษี ทำทำฌานแบบพราหมณ์แบบฤาษี นะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเรา เราใช้คำว่ามีสติปัญญาเพียรเพ่งจึงหมายความว่าอะไรจึงหมายความว่า เราทำสติของเราให้ตื่นตัวขึ้นมา เป็นผู้สังเกตการ สังเกตการกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือนอย่างที่พระอาจารย์ชอบ ชอบใช้คำว่าให้มันเป็นเหมือนยาน ยู เอฟ โอ อ่ะเออ ให้เป็นยาน เป็นยานเป็นยาน ยู เอฟ โอ ที่มันลอยอยู่อย่างอิสระ ไม่ติดบนติดล่างไม่ติดซ้ายติดขวาไม่ติดหน้าติดหลังไม่ติดอะไรทั้งนั้น นะไม่ติดคือไม่ไม่เพ่งเข้าไปในอารมณ์หนึ่งนะจะเรียกว่าไม่ติดนะ จะเรียกว่าไม่ติดในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพราะฉะนั้นภาวะแห่งการไม่ติดแล้วอยู่ในภาวะแห่งการ สังเกตสังเกตอย่างรอบด้านกับทุกปรากฏที่เกิดขึ้น การสังเกตอย่างรอบด้านกับทุกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เราสังเกตเห็นว่า กระบวนการใดก็ตามอาการใดก็ตาม หรือปรากฏการณ์ใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะมันมีเหตุปัจจัย นะมันมีเหตุปัจจัยอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจึงได้เกิดปรากฏการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา เพราะมันมีเหตุปัจจัยบางอย่างมันจึงมีกระบวนการบางอย่างเกิดขึ้นเพราะมันมีเหตุปัจจัยบางอย่าง จึงมี สภาวะธรรมบางอย่างเกิดขึ้น นั่นจึงแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามีสติปัญญา คอยสังเกตอยู่อย่างต่อเนื่อง กับทุก ทุกทุกสิ่งทุกๆอย่าง ทุกอาการที่ปรากฏคือทำความรู้สึกตัว ซึ่งเราใช้คำว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมใช่ไหมเคยได้ยินคำนี้ไหม เมื่อเราทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างดีแล้วเนี่ย ตัวความรู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือความตื่นตัวขึ้นมาแห่งความรู้สึกตัวนั้นนะ มัน มันก็คือสัมมาสติ เป็นสัมมาสติยังไม่พอนะ มันเป็นสัมมาสมาธิด้วย อันนี้ต้องเข้าใจกันอย่างหนึ่งนะมาอธิบายเข้าใจอีกนิดหนึ่งว่า ทำไมถึงว่าต้องเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิอยู่ในตัวอ่ะดูนะ คำว่าสัมมาสติเนี่ยมันบังคับตายตัวเลยนะ ว่าเราจะต้องมีสติเนี่ยคอย สังเกตการในอาการที่เกิดกับกาย เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติ คอยสังเกตการอยู่ นะมีสติคอยสังเกตการ ในอาการที่เกิดกับเวทนาหรือความรู้สึกต่างๆที่เกิดกับกายนี้เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติ คอยตั้งมั่นที่จะสังเกตอาการของจิตหรือความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติคอยสังเกตการกับ สภาวะธรรมหรือว่าธรรมารมณ์ทั้งหลายที่เกิดกับใจของเราเนี่ยเกิดในจิตของเราเนี่ย เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดังนั้นคำว่าสัมมาสติเนี่ยมันจึงเป็น สิ่งที่บังคับตายตัวเลยว่า ความเป็นสัมมาสติจะเรียกว่าเป็นองค์มรรคเนี่ยเพราะว่า มันเป็นสติที่คอยสังเกตอยู่ในอาการของกายเวทนาจิตธรรม นะไม่ให้ไม่ได้มีสติไปรู้นอกกายนอกจิตไปรู้เรื่องอื่นเลยนะ ให้รู้ว่าเนี่ยอาการของกายเป็นยังไงอาการของจิตเป็นยังไงอาการของเวทนาเป็นยังไงอาการของธรรมารมณ์เป็นยังไง ความมีสติคอยสังเกตการ อยู่กับกายเวทนาจิตธรรมอย่างต่อเนื่องเนี่ยเนี่ยมันจึงเป็นองค์มรรค มันจึงเป็นองค์มรรค เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงพยายามบอกตลอดเวลาว่า ถ้าเราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันไประลึกรู้เรื่องอื่นเนี่ย ไประลึกรู้เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่อง เทพเรื่องสีแสงเรื่องอะไรก็ตาม มันไม่ใช่สัมมาสติ มันไม่ใช่สัมมาสติ สัมมาสติมันถูกบังคับตายตัวเลยว่าจะต้องรู้ใน อาการของกายเวทนาจิตธรรม ไม่ได้ไม่ได้บอกให้ไปรู้เรื่องอื่น ไม่ได้บอกให้ไปรู้เรื่องอื่น เพราะการที่เราสามารถที่จะระลึกรู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรม เนี่ยมันจึงวนเวียนวนเวียนอยู่ในนี้เนี่ยไม่ออกนอกไม่ส่งไม่ส่งสติออกนอก นะ ไม่ส่งสติออกนอก บางคนบอกอ้าวแล้วที่มันปรากฏขึ้นเป็นโน่นเป็นนี่แหละมันก็คือความคิด มันก็คืออาการของจิตที่ปรากฏขึ้นให้มองเป็นเพียงอาการของจิต จะเป็นนรกจะเป็นสวรรค์จะเป็นอะไรก็ตาม นะเป็นเมืองบาดาลเมืองพญานาคเมืองลับแลอะไรก็ตามมันเป็นเพียงอาการของจิตที่ปรุงแต่งขึ้นมานะ อาการของจิตที่ปรุงแต่งขึ้นมา เราไม่ควรไปเอาเรื่องราวของมันแต่เราควรสังเกตเห็นการเกิดขึ้นของมัน การเกิดขึ้นของมัน ถ้าเราสังเกตเห็นเราก็จะเห็นว่าอ๋อ เนี่ย เมื่อมีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่เราก็จะเห็นความจริงว่า แท้ที่จริงแล้ว ตัวตัวเรื่องราวเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือกลไกการทำงานของสัญญาขันธ์ ความจำได้หมายรู้ที่เรามีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ในจิตใจของเราปลูกฝังกันมานานมากนานมากนานมาก นะ แล้วก็สังขารและขันธ์มันก็พร้อมที่จะเอามาปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราว นะปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวนะ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นกลไกการทำงานของความคิดนะ มันคือกลไกการทำงานของความคิดมันคือสิ่งที่จิตมันสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นการมีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่เนี่ยจึง จึงไม่ได้ไปเอาเรื่องราวแต่ไปให้เห็นว่า มันมีเหตุปัจจัยใดที่ก่อเกิดเป็นปรากฏการณ์เหล่านั้น เข้าใจไหม อ่ามันมีเหตุปัจจัยใดที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เหล่านั้น นั่นก็หมายความว่าถ้าภาพนิมิตเหล่านั้นหรือเรื่องราวเหล่านั้นมันเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ก็เป็นเหตุปัจจัยของ สัญญาขันธ์ ของสังขารขันธ์ที่ทำงานกันขึ้นมาแล้วมีวิญญาณขันธ์ไประลึกรู้ มีสติไประลึกรู้ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะเห็นกระบวนการทำงาน ของขันธ์นะ ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปเอาเรื่องราวของมัน แล้วก็ไปตุไปเขาเรียกว่า ไป เป็นตุเป็นตะไปกับมันว่าเป็นโน่นเป็นนี่ทำไมเราถึงเชื่อว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่ก็เพราะว่า เราไม่เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วมันเป็นสมมติบัญญัติบางอย่างที่ถูกปลูกฝังไว้ในจิตใจของเรา จนกระทั่งเราคิดว่าเราไปเห็นในสิ่งที่เกินกว่าที่คนอื่นจะไปเห็นได้ นะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาอีกว่าเราไปเห็นในสิ่งที่คนอื่น ไม่อาจจะเห็นได้เราเหนือกว่าคนอื่นละเรารู้เรารู้เราเห็นในสิ่งที่เหนือกว่าผู้อื่นที่จะไปรู้ไปเห็นได้ อันนี้ก็กลายเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาแล้วก็ เกิดถูกต้องกับกิเลสของเราอย่างยิ่งเลยก็เชื่อมกับกิเลสของเราเลยคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นที่เหนือผู้อื่น มันก็ทำให้เราหลงยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นจริงเป็นจังเป็นตุเป็นตะและยิ่งเรามาเล่า มาเล่าเรื่องราวเหล่านั้นให้คนฟัง คนที่ ไม่รู้ความจริง คนที่ไม่รู้ความจริง ก็พร้อมที่จะไหลเข้าไปตามความเชื่อเหล่านั้น พร้อมที่จะเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เราพูด ก็ยิ่งกลายเป็นเพิ่มพอกพูนอัตตาตัวตนของเราเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ เห็นไหม แต่ถ้าเราสังเกตดูอีกทีเรามีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่เราก็จะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วพอ พอเหตุปัจจัยบางอย่างมันดับไปเนาะ เรื่องราวเหล่านั้นมันก็หายไป เท่านั้นเอง นะมันก็ไม่ได้เป็นจีรังยั่งยืนอะไร ก็แปลว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วขณะ นะ มันก็เป็นแค่ชั่วขณะที่ปรากฏขึ้นเท่านั้นเอง เพราะความสำคัญมันจึง การเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัย แล้วมันก็ดับลงด้วยเหตุปัจจัย เนี่ยคือการมีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ นี่เขาเรียกว่าสัมมาสตินะ ในขณะที่สัมมาสติเนี่ยมันมันชัดเจนว่าเราจะต้องมีสติระลึกรู้ที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ ตบท้ายลงของ สติปัฏฐานหรือว่า ในสัมมาสติเสมอก็คือให้เราถอนความพอใจและความไม่พอใจออกเสียเนี่ย คือการกลับมารู้สึกตัว <coughs> การถอนความพอใจและความไม่พอใจออกเสียได้คือการกลับมารู้สึกตัว ในการกลับมารู้สึกตัวนั้นมันจะทำให้ ใจของเราตั้งมั่นขึ้น เข้าใจความหมายไหม ขณะที่มันเกิดปรากฏการณ์ขึ้นใช่ไหม ปรากฏการณ์ขึ้นทางกายในอาการของกายปรากฏการณ์ทางเวทนาอาการของเวทนาปรากฏการณ์ของจิตเรื่องราวของจิตที่มันสร้างเรื่องสร้างราวปรากฏการณ์ของธรรมอารมณ์ที่มันปรากฏขึ้นเนี่ย <coughs> ถ้าถ้าใจเรามันเข้าไปเป็นมีความพอใจไม่พอใจในปรากฏการณ์เหล่านั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปเป็นกับอาการเหล่านั้นในปรากฏการณ์เหล่านั้น ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเราเราเพลียงพล้ำแล้วเราเพลียงพล้ำแล้ว เราไม่ใช่เป็นผู้มีสติปัฏฐานแล้วนะ เราไม่ได้เป็นผู้สังเกตการณ์แล้วนะ เราไม่ใช่ผู้สังเกตการณ์แล้ว อืมวิญญาณมันวิญญาณมันเข้าไปปฏิสนธิแล้ว <laughs> นะวิญญาณมันเข้าไปปฏิสนธิกับเรื่องราวหรืออาการเหล่านั้นแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ท่านพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านถึงบอกว่าให้เรา กลับมารู้สึกตัวนะให้ถอนความพอใจและความไม่พอใจนั้นออกเสีย พอเราถอนความพอใจความไม่พอใจออกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เรากลับมารู้สึกตัว ในความที่กลับมารู้สึกตัวและถอนความพอใจและความไม่พอใจนั้นได้เนี่ย ความตั้งมั่นของใจเราอะที่มันจะไม่เอ็นเอียงใดๆทั้งนั้นเข้าใจยังมันมีความตั้งมั่นที่พระอาจารย์ชอบพูดว่าอยากเป็นใหญ่ใจทั้งนิ่งอะ ใจอะหรือสติเราอะหรือว่า ตัวภาวะรู้ของเราอะมันก็จะตั้งมั่นขึ้น ตั้งมั่นพอมันตั้งมั่นไม่เอ็นเอียงไม่เข้าไปเป็นกับสิ่งใดๆภาวะตรงนั้นเราเรียกมันว่าสัมมาสมาธิ ตัวสัมมาสมาธิมีหน้าที่เดียวเท่านั้นคือเห็นทุกอย่างเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัย ตัวสัมมาสมาธิมีหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นคือ เห็นทุกอาการที่เกิดกับกายเวทนาจิตธรรมนั้นเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัย นะ เมื่อเห็นมันเกิดดับตามเหตุตามปัจจัยตัวนี้แหละที่พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าจึงใช้คำว่า ใจของผู้นั้นเนี่ยก็จะจะโน้มเอียงหรือโน้มไปสู่พระนิพพาน เข้าใจอย่างนี้นะ เมื่อมันเห็นตามความเป็นจริงว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วทุกอย่างมันเกิดตามเหตุตามปัจจัยทุกอย่างมันดับไปตามเหตุตามปัจจัย ก็หมายความว่ามันมัน มันปรุงแต่งกันขึ้นมา มันปรุงแต่งกันขึ้นมาด้วยการทำงานของสัญญาขันธ์ของสังขารขันธ์ แล้วมันก็ดับไป ตามเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เราบอกว่า ทุกอย่างมันมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันแปรปรวนไปตามเหตุตามปัจจัย แล้วมันก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้คือมันเกิดแล้วก็ดับ และที่สำคัญคือมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าเราไม่อาจบังคับบัญชาให้เป็นไปตามความปรารถนาได้ เพราะฉะนั้นความมีเราความเป็นเราหรืออัตตาตัวตนใดๆที่จะ ที่จะ มีในสภาวะเหล่านั้นหรือ เกิดขึ้นไปอยู่ใน สภาวะธรรมหรือปรากฏการณ์เหล่านั้นมันจึงไม่อาจจะมีได้ นะความเป็นเราไม่อาจจะหยั่งลงในสิ่งเหล่านั้นได้เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเกิดดับเกิดดับเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่ก็คือมีความรู้สึกตัว ที่คอยสังเกตกับทุกปรากฏการณ์อย่างตั้งมั่นอย่างใจที่ไม่เอ็นเอียงตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ย นะเรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิที่มันเป็นองค์มรรคเป็นอริยมรรคเนี่ย มันมันความจริงที่ปรากฏตรงนั้นน่ะความจริงที่ปรากฏตรงนั้นแหละที่มันจะทำให้ โน้มเราจะโน้มเอียงไปทางพระนิพพาน คือภาวะแห่งการดับทุกข์นั่นเอง นะ ความไม่รู้ความไม่เข้าใจความจริงเหล่านั้น มันทำให้เรา ไปเผลอเป็นสุขเป็นทุกข์นะ เผลอเป็นสุขเป็นทุกข์กับทุกอาการที่ปรากฏกับกายกับเวทนากับจิตกับธรรมารมณ์ นะสิ่งเหล่านี้มัน มันเกิดขึ้นด้วยความไม่รู้ว่าแท้ที่จริงสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมัน มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเราสังเกตดูแล้วเราเข้าคอร์สกับพระอาจารย์ดีๆเราจะเห็นว่าพระอาจารย์จะนำพาคุณไปเห็นกระบวนการทำงานของ การทำงานของขันธ์ห้าซึ่งมันทำงานโดยอัตโนมัติเร็วมากเนี่ย นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขันธ์ห้าเนี่ยนะ มันผลิตออกมาเนี่ยผลผลิตของขันธ์ห้าคือความคิด เพราะฉะนั้นตัวความคิดตัวกระบวนการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการทำงานของสัญญาขันธ์สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ต่างๆตัวขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงานโดยอัตโนมัติเร็วมาก ในความเร็วของการทำงานตรงนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เราไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นความที่ไม่เคยเห็นก็เพราะเราไม่เคยรู้ว่าต้องไปสังเกตตรงนั้น ที่เราไม่เคยรู้ว่าต้องไปสังเกตตรงนั้นเพราะไม่เคยมีใครสอนไม่เคยมีใครบอกเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงต้องอุบัติขึ้นมาเพื่อที่จะสอนและบอกเราว่าเธอจงไปสังเกตอย่างนั้นอย่างนั้นสังเกตตรงนี้ตรงนี้ มีสติปัญญาสังเกตตรงนี้ให้ดีนะแล้วเธอจะเห็นกระบวนการอย่างนี้ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างนี้ การที่พระองค์ให้เราเข้าไปเห็นความจริงอย่างนั้นนั่นแหละ จึงจะพาเราไปเห็นความ ความเป็นไปอย่างแท้จริงที่เรียกว่าตถตาตถตาตถตา นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยใจเราก็จะโน้มเอียงไปสู่พระนิพพาน คือความพ้นทุกข์คือความไม่ทุกข์ความสิ้นทุกข์ความปล่อยวางก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการมีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่จึงเป็นเรื่องสำคัญ คำว่ามีสติปัญญาเพียรเพ่งอยู่จึงไม่ใช่การไปเพ่งในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแต่คือความมีสติ มีสติที่จะรู้ตัวทั่วพร้อมและสังเกตทุกอาการที่ปรากฏ ด้วยใจที่เป็นกลางนั่นเอง นะสำหรับเช้าวันนี้ก็ คงพบกันเพียงเท่านี้นะ ก็ขอความสุขสวัสดีความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่าน เพื่อจะเดินบนเส้นทางแห่งศิษย์พระตถาคต คือลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ที่จะเรียนรู้เรื่องทุกข์และการดับทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ